สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้หน้าตาสดใส วันศุกร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หยุดเรียนแล้วนี่อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันต่อเลยดีกว่านะคะ จากเมื่อวานนะ เราเรียนมาตราตัวสะกดแม่
กง
กง กงนะคะ แม่กงนะงองูนะคะ เราเรียนมาตราตัวสะกดแม่กง แม่กงเนี่ยมีตัวสะกดไหมคะ
มีค่ะ
มีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
งอ
งองู แล้วมีตัวอื่นอีกไหมนอกจากงองู
ไม่มีนะคะ
ไม่มีแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะ วันนี้จะแม่กงจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเรียนแม่กลมแล้ว เปิดหนังสือในหน้าที่ 29 ค่ะ หนังสือภาษาไทยนะคะ อันนี้นะคะ ในหน้าที่ 29 นะคะ
เปิดแล้วค่ะ
29
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วทบทวนกันหน่อยแม่กงนะ มาตรากงหรือแม่กงนะ เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ และก็จะมีตัวเดียวเลย นั่นก็คืององู ไม่มีตัวอื่นแล้วนะ จำกันดีๆนะจ๊ะ แม่กงนะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คืององู ไม่มีตัวอื่นแล้ว มา เราจะมาดูในหน้าที่ 29 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 29 หนูเห็นข้างบนไหม ข้างบน ในหัวข้อที่ 6 ในหัวข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่าหัวข้อที่ 6 นะคะ หัวข้อที่ 6 หัวข้อนี้นะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากงลงในแผนภาพความคิด ดูทุกคนคุณครูจะให้เวลาทำนะ 5 นาทีเท่านั้น เพราะว่าไม่ยาก อย่างเช่นลักษณะคำที่มี อะไรเป็นตัวสะกด ใบให้ เอาเริ่มทำเลยค่ะ 5 นาที
ขอโจทย์อีกรอบได้ไหมคะ
ฟังโจทย์นะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากงลงในแผนภาพความคิด อันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพความคิดนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูแวบหนึ่ง ตึ้ง พอ เห็นไหม เห็นแวบๆไหม ลองทำดูก่อนนะคะ คุณครูให้เวลาถึง 11:05 น.นะ 11:05 น. 11:05 น.นะคะ 11:05 น.เริ่มเลย นี่นะ ก็คือหน้าที่ 29 นะคะ
ครูคะทำหน้าไหนคะ
29 ครับ 5 นาทีนะคะ 11 โมง
ขอดูอีกแว็บเดียวได้ไหม
ใจดีนะเนี่ย ถึงได้ให้ดูตึง ตัวอย่างคำนะคะ เขียนมา2คำนะ ตัวอย่างคำเขียนมา2คำ เด็กๆ ใครที่เข้ามาใหม่หรือว่าไม่รู้นะหน้าไหนดูที่บนกระดานได้เลยค่ะ คุณครูจะเขียนไว้ให้ข้างบนเลยนะว่า กิจกรรมในหนังสือภาษาไทยหน้าที่ 29อีก2 นาทีนะคะ มาเลย เริ่มเลย ลักษณะของคำในมาตราแม่กงนะคะ เขาบอกว่าคำที่มีจุดจุดจุดเป็นจุดจุดจุด เติมอะไรคะคำที่มีอะไรเป็นตัวสะกดเป็นอะไรคำที่มี งองูเป็นอะไรคะ เป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำคุณครูไม่ได้เขียนให้นะ ให้หนูเขียนเอง เขียนกันเองเลย2คำนะคะ เขียนกันยัง
ร้องเพลง กับ
ร้องเพลงได้
กับของจอง
ได้ เก่งมากเลย นี่นะคะก็คือ เขาเรียกว่าแผนภาพความคิดนะนักเรียน มาตราแม่กงนะ ลักษณะของคำเขาก็เหมือนเดิมเลยที่ครูบอกไปแล้วก็คือเขามีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเลยเท่านั้นนะคะ แม่กง แล้วหนูเขียนตัวอย่างมาให้คุณครูด้วยนะคะ2ข้อนะ2คำ2คำนะคะ
คุณครูครับลิงกับกวางได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขียนสองคำแล้วค่ะ
ลิงกับกวาง
ได้ค่ะ เอาคำไหนก็ได้นะที่อยู่ในมาตราแม่
ของหนูเป็นลิงกับช้างได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ เด็กๆ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ใครที่ทำ หน้าข้างบนนี้เสร็จแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะคุณครูจะให้หนูทำอันนี้ข้างล่าง ในหัวข้อที่ 7นะคะ
ทำแล้วครับ
ในเขาบอกว่าเนี้ยจะเป็นให้นักเรียนใช้ดินสอระบายในวงกลมข้างหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือเหมือนข้อสอบอะแหละเหมือนข้อสอบ
ทำแล้วอ่ะ
โอ้จะอาจจะออกสอบด้วยนะเนี่ย โอ้โห อ้าวใครยังไม่ได้ทำ ทำเลยให้เวลา10 นาทีพอ เดี๋ยวเราจะต้องมาเฉลยด้วยกันด้วย นักเรียนคุณครูเริ่มเลยนะคะ ในหน้าที่ 29 กับ 30 นะ ข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่า ชื่อสัตว์ในข้อใดตรง อยู่ในมาตราแม่กงคะ ข้อไหน
ข้อหนึ่ง
ข้อ 1 นะ ให้หนูวงกลมที่หน้าข้อ 1 ได้เลย แล้วข้อ 2 เนี่ยมันอยู่ในมาตราแม่อะไร งูคำว่างูอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
อยู่ในแม่ตา
แม่ กอกา เก่งมากแล้วเสือล่ะเสือล่ะอยู่ในมาตราใดคะ
อยู่ในแม่ตา
กอกาเหมือนกัน
แม่กา
อ่ะ มาฟังข้อ2โจทย์ข้อ2นะคะเขาถามว่า ข้อความ นี้มีคำที่อยู่ในมาตราแม่ กงกี่คำ ประโยคนะคะคือวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
สามคำ
วันนี้ท้องฟ้า
สามคำค่ะ ครับ
ปลอดโปร่ง กี่คำกี่คำเอ่ย
สอง สามค่ะ
มีคนบอก2มีคนบอก3แต่คุณครูนะวัน
สองครับ
นี้ ไม่ใช่มาตราแม่กง มีท้องเพราะว่าท้องทอองอทองไม้โทท้องนะคะ ท้องแล้วหนึ่งคำแล้วมีคำว่าอะไรอีก โปร่ง มีแค่2คำนะคะนั่นก็คือคำว่า ท้องกับโปร่งนะนี้เราตอบข้อ2นะ มาข้อ3ข้อ3
คุณครูค่ะถ้าหนูถูกข้อไหนหนูเขียนเลขหนึ่งไว้นะคะ
ค่ะ ข้อที่3นะคะเขาถามว่าคำที่อยู่ในมาตรากงคำใดที่นำมาเติมในประโยคนี้ประโยคเขา เขียนว่า แมวชอบกินจุดจุดจุดที่แม่วางไว้ในครัว
ปลาทู
เขาบอกว่าเป็นแม่กงนะแม่กงนะคะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าปลาทูปลาทูแม่อะไร
แม่กอกา
แม่กอกาเพราะฉะนั้นไม่เอาปลาทูสองปูม้า
แม่กอกา
แม่กอกาเติมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาข้อที่3ข้อสุดท้ายกุ้งแห้งอยู่ในมาตราใด
มาตาแม่ก
แม่กงนะเพราะฉะนั้นข้อที่3จึงตอบ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งอยู่ในข้อที่3นะคะ เก่งมากเก่งมากเด็กๆ
ยังงอยังไม่เกี่ยง ปองปองปอง
เมื่อตอบเสร็จแล้วปิดไมค์ด้วยนะครูจะได้ ถามคำถามข้อต่อไป
คำที ขีดเส้นใต้มีความ
ตอนนี้คุณครูได้ยินเสียงใคร
ตรงกับ ใจ
ปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟัง
เพื่อ
ประโยคนี้ควรเติมคำใน
กดอย่าง
ทุกคน ครูได้ยินเสียง เอาใหม่นะข้อ4นะคะข้อ4ประโยคนี้ควรเติมคำในมาตรากงข้อใด การออกกำลังกายทำให้ร่างกายจุดๆและจิตใจแจ่มใส
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่
ข้อที่หนึ่ง
1เก่งมากร่างกายเราจะ แข็งแรง ต่อไป5นะคะ5ข้อที่5นะ
รอสายปักปักปัก
คำใดไม่เข้าพวก คำใดไม่เข้าพวก ข้อ1ปิงปองข้อ2ไถนาข้อ3ท่าน้ำตอบอะไรคะ
ปิงปอง
ปิงปองเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะมีงองู
ส่วนคำว่าไถนากับท่าน้ำอยู่ในมาตราแม่ อยู่ในมาตราแม่กอกานะข้อนี้จึงตอบ1นะคะ มาข้อ6นะข้อ6นะคะ ชื่อของใช้ข้อใดอยู่ในมาตรากง ของใช้ข้อใดอยู่ในมาตรากง1วิทยุ2ดินสอ3กล้อง
สอบ
ตอบ3นะคะตอบ3นะ กล้องนะคะกล้องนะ ข้อ7นะคะข้อ7นะ ประโยคใดมีคำในมาตรากงมากที่สุด
สองครับ
ข้อที่
สอง
มีคนตอบถูกนะ นั่นก็คือข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะมีอยู่ถึง มีคำว่า2กระหนุงกระหนิงเป็น3คำเลยนะข้อ2เนี่ยมีแม่ตากงอยู่3คำส่วนข้อที่1เนี่ยมีคำว่าดงกับพงพีก็มี2คำเองส่วนข้อที่3นะเขาบอกว่ามีคำว่าบำรุงกับลำคลองก็มีแค่2คำเท่านั้นส่วนข้อ2เนี่ยมีถึง3คำนะข้อที่7เราถึงตอบข้อ 2นะจ๊ะ 2
คุณครูคะ ข้อที่คุณครูคะตอบหนู ตอบถูก
เก่งมากเก่งมาก
ข้อที่คุณครูตอบให้แล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะคะเด็กๆ
หนูตอบถูกหมดเลย พี่ป้า
ปิดไมค์ด้วยนะ เด็กๆปิดไมค์ด้วย ตอบ2ข้อ8ข้อ8เขาถามว่าคำว่าหนังสือหนังหามีลักษณะเหมือนกับข้อคำใด หนังสือหนังหามีลักษณะเหมือนกับคำข้อใด ข้อที่ เราเคยทำไปแล้วใช่ไหมอันนี้เขาเป็นสำนวนใช่ไหมคะ หนังสือหนังหาเป็นสำนวนตั้งหน้าตั้งตาก็เป็นสำนวนแล้วก็มีพยางค์เท่ากันด้วย แล้วก็เป็นคำซ้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่8นะคะจึงตอบ ข้อ1นะ1มา ข้อที่9ข้อที่9แล้วนะ จงเอาเยี่ยงอย่างกาดำมันโอบอ้อมอารีต่อเพื่อนกาด้วยกันคำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายตรงกับข้อใด
ข้อสอง
เยี่ยงอย่างนะคำว่าเยี่ยงอย่างข้อที่1นี่คือเอื้อเฟื้อข้อที่2คือแบบอย่าง ข้อที่3คืออดอยากตอบอะไรดีคะ อะไรนะครับ
ครับ ข้อสองครับ
เยี่ยงอย่างก็มีความหมายก็คือเป็นแบบอย่างนั่นเองแบบอย่างนะข้อ9ตอบ2นะคะเยี่ยงอย่างหมายถึงแบบอย่างนะเด็กๆเอาข้อ10นะคะข้อสุดท้ายนะคะคำว่า แมลงหวี่อยู่ใน มาตราตัวสะกด ข้อใดตามลำดับ แมงแมลงแมลงอยู่ในมาตราใดคะ แมลงอยู่ในมาตรากงแล้ว หวี่ล่ะ หวี่ล่ะ กอกา ทุกคนข้อที่10ตอบอะไร ข้อที่10จึงตอบข้อที่ เก่งมาก ข้อที่3นะคะ ข้อที่3เพราะว่าแมลงอยู่ในมาตรากงถูกต้อง วีอยู่ในมาตรากอกานะคะ ก็คือตรงกับข้อ3
คุณครูคะ
จ๋า
คุณครูคะหนูถูกทั้ง10ข้อเลยค่ะ
เก่งมาก ใครถูกหมดเลยบ้างเอ่ย ยกมือ โอ้โห เก่งมากเลยเด็กๆ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่เลยค่ะ อันนี้วันอะไรคะวันนี้วัน ศุกร์ที่ 11เก่งมาก เดือนมิถุนายน พ.ศ.
เดียวเอง
ให้นักเรียน เขียนสะกดคำ คุณครูบอกเทคนิคนิดนึงนะ อันเนี้ย คำแรกมันคือคำว่างวงใช่ไหมหนูเขียน บรรทัดหนึ่งแล้วพอมาอันที่สองคำที่สองมันคำว่าช้าง หนูก็ เขียนอีกบรรทัดหนึ่ง มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ เขียน เป็น2บรรทัดนะคำ ข้อที่2ก็มี2คำใช่ไหมคำละบรรทัดนะคะ สะกดเนี่ย บรรทัดหนึ่งบรรทัดเป็น2บรรทัด อันนี้เว้นไว้หน่อยอ่ะให้หนูรู้ว่ามันจะต้องปี2บรรทัดนะ โอเค4ข้อ งั้นครูไปก่อนนะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครูคะ